คุณผู้ชมคะและไม่ว่าจะเป็นงานไหนของช่องสามเมื่อมีการรวมตัวของนักแสดงเกิดขึ้นเราก็มักจะได้เห็นความรักความผูกพันและการดูแลกันและกันของนักแสดงช่องสามอยู่เสมอรวมถึงในวันนี้ด้วย
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นไกล ขอฉันยืนตรงนี้ข้างเธอได้ไหม ขอให้ตาคู่นี้มีเธอข้างใน
แอะ
แค่เธอให้ฉันอยู่ใกล้ลมหายใจ
เค
ไม่ว่าไกลเท่าไร จะขอเคียงข้างไป
เอะเอะ
กับเธอ
อ๋ออ๋ออ่ะถ้าโทษนะคะ แบคะ ย่าคะ ตกลงว่าช่องสามเนี่ย มีกันอยู่แค่สองคนใช่ไหมคะเนี่ย
You are my love, you're my everything เธอคือทุกสิ่ง เธอคือความรัก และเป็นความจริง ที่ไม่เคยได้รับจากใคร